สวัสดีครับวันนี้ปลื้มจะพามารีวิวเกม แบบนี้ชื่อว่าสร้างเรือ เริ่ม นะ
ฮะ
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว สวัสดีไหม
สวัสดีครับ วันนี้ปลื้มจะพาทุกคนมา รีวิวเกม เกมนี้ชื่อว่าสร้างเรือ ปลื้มจะมา สร้างเรือกัน เริ่ม
มันต้องทำยังไงบ้างเนี่ย เรือตัวเนี้ย
ไปช่วยคน
นี่กำลังไปช่วยคนใช่ไหมครับ
ถ้ามีคนอยู่
อืม โอ้ลงทะเลลึกเลยเหรอ
ทะเลลึกเลยโอ๊ย
หินเยอะจัง ต้องหลบไหม
ต้องหลบ เดี๋ยวเรือไปช่วยคนไม่ได้
คนที่เราไปช่วยนี่คือใครอ่ะ
ทุกคนเลยตรงนี้
มีคนลำบากใช่ไหมครับ
ใช่ อะ
โอ
เออ้โอ
ยหินเยอะ
โดน
เราจะเป็นผู้ประสบภัยเองแล้วเนี่ย เราชนหินเยอะ
ปื้อว่าปื้อไม่ช่วยคนแล้วปื้อตายก่อน
<laughs>
แอะ
ยังไม่มีใครให้ช่วยเลยเนาะ
ไม่มีใครช่วยเลยอ้อ้
โอ ยมีแต่
โอ้
มีแต่อุปสรรค
ตรงนี้คนไม่ช่วยปื้มแน่เลย
อุปสรรคเยอะเลย
โชคดียังไม่ อะ โดนอะไร
บนพิซซ่า
พิซซ่า
โอ้ทางอุปสรรคเยอะจังหรือว่าเรือเราใหญ่ไป
โอ๊ยโดนดูแล้วเอ๊ะ เออเนี่ยปื้มเกลียดเยนี่ ช่วยด้วยอ่ะ
เรือเราใหญ่ไปไหม
เก้าอี้ เก้าอี้พังแล้ว
โอ
เก้าอี้
้ ยดูดเก้าอี้ไปแล้ว
เก้าอี้หายไปซีกหนึ่ง อ้าวที่บังคับพัง
อ้าวแล้วทำไงทีนี้
บังบังคับไม่ได้แล้วทำยังไง
พังเลย
อุ้ยเก้าอี้โดนไปครั้งหนึ่ง เอออะเออ
แล้วเราจะแย่ไหมเนี่ย
ยังไม่แย่ยังใหญ่อยู่ยังใหญ่ ยังใหญ่ อุ้ยไส้กรอกเอ๊ะ
<laughs>
อะ อืม อ่า เรือไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว
กระโดดออกเลย อ่ะ
ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆไหมเผื่อมีคนมาช่วย
ไหว ไม่มีหรอกเขายังอยู่ตรงนี้ สภาพไม่รอดแล้ว เหลือเก้าอี้เดียวแล้วเนี่ยอะ อะ เหลือห้าเก้าอี้ใครจะมาช่วยช่วยด้วย ไม่มีแล้วมีคน
ไม่มีแล้ว
ตายมั้ย
ทำไมอุปสรรคเยอะจัง
ไม่รู้ สร้างมาเพื่ออะไร
<laughs>
เอาไว้
นี่ไงเรารอดมาแล้วเนี่ย
ด่าน รอดแล้วไปด่านใหม่แล้วด่านผึ้งด่านน้ำผึ้ง
ไปด่านใหม่แล้วเนี่ย โอ้นี่ก็ยาก
ยากโอ้ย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 หลุดแล้ว
ฮะ ตกน้ำไปแล้ว
ยัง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 โอ้ยตายตายตายอ้าวเอาตายเลย
โอ้เรียบร้อย
แต่ คนตายแต่เรือยังอยู่
เรียบร้อย อ่ะเริ่มใหม่สร้างใหม่นะ
ได้เงิน ทางนี้เรือไว้ ตอนนี้เราสร้างเรือเสร็จกันแล้วนะคะ เราจะมาลองทดสอบเรือนี้กัน อ่ะ เรือเบี้ยว
โอ้ยมีเกาะด้วยเหรอ
ใช่
เกาะป้องกัน
เพื่อเกาะป้องกันทางผู้จะได้ยิง
อืม
ยิงแค่นี้ยิง นี่คนมาโอ้โห หลายสาว ยิงด้วย ยิง
ยิงหินยิงหิน
ยิงอ้าว
อ้าวทำไมมันยิงไปด้านนู้นน่ะ
ไม่รู้ยิงผิดยิง เอ้ย โลโลโดน มาไม่ถึงตัวปื้มหรอก อุ้ยใส่ไอพ่นเลย ในตอนนั้นพุททดสอบไปแล้วว่า ไอพ่นไม่ได้เรื่องเลย เรือพังไอพ่นหาย ตกน้ำตาย
อืม เราไม่ยิงเลยเหรอ
<laughs> ยิงติดโล่ อ่ะ โอเคสะดวกและยิงเลย ฝั่งนี้ยิงไม่ได้ ต้องลองอ่ะ อ่ะอ่ะ อ๋อมันติดตรงนี้
ติดเสานะ
เรายิงต่อ โอ้ย ต้องยิงไปเลยค่ะว่าไม่งั้นปืนใหญ่มันจะพัง นั่นไง โดนแล้ว
เอียงแล้ว
อ่ะเอียง ไม่ใช่มันติดตรงนี้เลยเอียงเนี่ย อ่า นับหนึ่งหัน อู้ โผล่และโผล่แล้ว อ่าพังแล้วปืนใหญ่โดนไปแล้วนัดหนึ่ง อ้าวเย่พังแล้ว โดนปืนใหญ่แล้ว โอ้ย มีที่กันปืนใหญ่อยู่ อัดคลิปอยู่
ใช่นะครับ
อัดคลิปอยู่ เก้าอี้พังเก้าอี้พัง
<laughs>
อุ้ย ไม่น่าเลยโดนไอพ่นแล้ว ชาร์จเต็มอยู่ชาร์จชาร์จแบต อะ ด่านนมหวาน
ใกล้ผ่านยัง
ไอพ่นใช้ไม่ค่อยได้เรื่องมากเพราะว่าพอพอบินไปเรื่อยๆแล้วสีเขียวกลายเป็นสีดำก็คือหมดเลยไอพ่น
อืม บินไม่ค่อยไหว
เรือก็ยังเอา เอาไม่อยู่แล้ว อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโดนอะไร มานั่งตรงนี้ดีกว่า ถึงแล้ว ปึ๊กเกลียดด่านวัวสุดๆไปเลย มันมีพายุทอร์นาโดกับ ฝ่า สายฟ้าฟาด พังแล้ว ไม่ โดนลงไปซักผ้าแล้วอยู่ด้วยโดนซักผ้า ฮะโดนซักผ้า นี่ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
รอดไหม
อืม ไม่รู้ ติดอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย ไม่มีลูกโป่งสำรอง เย่ไปแล้วขึ้นมาแล้ว อ้าว เย่
รอดไหมแบบนี้
ไม่รู้นะสิ
โอ้ยังมีอีก
นั่นไงมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะไปต่อ ใครมาซิ่งเลยเหรอ
<laughs>
ใครมา
ใครมาช่วยมาช่วยไหม
เอามองไม่ทันนะใครอ่ะ เอา หาย ด่านพึ่งมาถึงแล้ว โอ๊ย
โอ้ยหมวกหายไปแล้ว
เอ้ยบินแล้ว เอาไอ้คนรู้ ฉันไม่ได้เรื่องเลย
<laughs>
เอะ เดินอะไร ตาย มันต้องเป็นเรือที่กิ้งสิ
อ้าวทำไมไม่กิ้งอ่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เอาใครนั่นน่ะ
อารมณ์เลย นั่นไงตาย
<laughs>
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย